เดี๋ยวแหวกก่อน นี่ใช่ไหม
โอเค
ผมก่อนทำนะคะ ก่อนที่จะหมัก ตัวปิดผมขาวของ KCM นะคะ ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ดูก่อนว่า ก่อนที่ใช้เป็นแบบไหน บริเวณด้านหน้านะคะ จะมีความบาง เอาข้องห่างนิดนึงก็ได้นะ ข้องห่างนิดนึง โอเค สวัสดีค่ะอากุ้ไก่นะคะ หรือว่าสมพิศ จันทร์ขุนนะคะ คลังสินค้า KCM อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้อากุ้ไก่จะมาทดสอบ สมุนไพรปิดผมขาวนะคะ คือช่วยทั้งการบำรุงเส้นผมที่จะเกิดใหม่นะคะ แล้วก็ยังปิดผมขาวนะคะ ก่อนหน้านี้กุ๊กไก่ก็ได้ถ่ายคลิป <laughs> ผมขาวของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะใช้สมุนไพรปิดผมขาวตัวนี้นะคะ วันนี้วันที่ 23 เมษายน พศ 2565 ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะกุ๊กไก่ก็จะหมักผมเอาไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานได้รับความเมตตาจากบิ๊กบอสนะคะบิ๊กบอสก็เป็นภรรยาของบอสเอกนรินทร์อินทรัตน์นะคะ เป็นประธานบริษัทโคชีมูลของพวกเรานะคะ นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนนะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมมากเลย หนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุง30 กรัมนะคะบิ๊กบอสบอกว่า เป็นสมุนไพรล้วนเราสามารถที่จะเอาถ้วยชามที่เรากินข้าวเนี่ยค่ะ มาผสมได้เลยนะคะเอาไก่ก็จัดในครัวมาเลย แล้วก็น้ำ150 ml ก็ประมาณ1แก้วกาแฟนี้นะคะเอากุ๊กไก่ก็ตวงมาเรียบร้อย ทีนี้จะมาผสมส่วนผสมระหว่างสมุนไพรนะคะเอากุ๊กไก่ผมยาวนะคะบอสบอกบิ๊กบอสบอกว่าให้ใช้ทั้งถุงเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นที่ผมสั้นหรือว่าท่านชายนะคะ ก็ใช้ครึ่งหนึ่งถุงหนึ่งก็ใช้ได้2 ครั้ง แต่กุ๊กไก่ผมยาวก็เลย ใช้ทั้งถุงเลยนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ตักน้ำผสม เดี๋ยวก็จะค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ จะค่อยๆผสมดูก่อน จะค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อยๆใส่น้ำ ยังเหนียวอยู่นะคะ ยังเหนียวอยู่ KCM Coffee KCM Coffee วันนี้ก็เอามาตวงน้ำก่อน เดี๋ยววันนี้จะทำการหมักนะคะ สัก2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ยังไม่7 โมงเช้านะคะ ยังไม่ถึง7 โมง หอมมากเลยค่ะ หอมมากๆเลย คงจะหมดพอดีเหมือนที่บิ๊กบอสบอกนะคะ 1 แก้วกาแฟ ก็เดี๋ยวเอาไปพอกที่ผมนะคะ เอาไปพอกที่ผมสัก2 ชั่วโมงเสร็จก็ คลุมผมเอาไว้นะคะ ใช้หมวกคลุมผม คงจะความเข้มข้นคงกำลังดีคงพอดีค่ะ 1 แก้วกาแฟ 1 แก้วกาแฟ KCM แบบนี้ ร่อนถ้วยเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับสมุนไพรผงสมุนไพรก็จะมีความพองตัวค่ะ จะมีความพองตัวแล้วก็ไม่ติดถ้วยเลยเห็นไหมคะ มันจะร่อนถ้วยเลย เดี๋ยวส่วนผสม ว้าว เห็นไหมคะร่อนถ้วยเลยนะคะ ปกติถ้าเราใช้น้ำยาใช้ตัวหมักผมทั่วๆไปเนี่ย ก็จะติดถ้วยจะติดภาชนะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ร่อนเลยค่ะ ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็สอบถามจากบิ๊กบอสอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้กุ้กไก่ยังไม่ทราบ แต่ว่าจะทดลองผม หอมมากๆเลย หอมเหมือนจะกินได้เลยค่ะ เนื้อครีมจะเนียนมากนะคะ จะเนียนมากจากเป็นผงนะคะ จากเป็นผง ดูแล้วแบบหนึบหนึบมากค่ะหนึบ แล้วก็ไม่ติดถ้วยเลยนะคะร่อนมากเลย เดี๋ยวกุ้กไก่ก็จะไปทำการ หมักผมนะคะทำการหมักผม สวัสดีค่ะ ทำครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นฉุนของเคมีอะไรเลยนะคะ ครั้งที่ 1ค่ะโอ้ครั้งที่ 1โอเค